ถ้าชุมชนไหนพร้อมนะครับ เราก็จะ เร่ง ให้ความร่วมมือและก็ส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานทดแทนการอนุรักษ์ป่าอย่าง
มี การแสดง มุมมองนะครับรวมทั้ง ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นการรับฟังนะครับจากทุกท่านในห้องนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็ทำโครงการ เช่นนี้ นะครับอันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า วันนี้ก็ได้เวลา การเสวนานะครับในหัวข้อหลากมุมมองต่อนโยบาย
กันตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ท่านรองผอ.นาทีบอกทำมาหลายจังหวัดเพื่อที่จะเก็บข้อมูลต่างๆทำงานอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะฟังยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยขออนุญาตฉายภาพรวมของประเทศในมุมมองโครงสร้างพลัง
และ จี ดี พี โตขึ้นมากนะครับ ตัวหลักๆในแง่ฟอสซิลนะครับมีทั้งน้ำมันมีทั้งแก๊สธรรมชาติถ่านหินนะครับ เราก็พูดกันในแง่มันเหลืออีกกี่ปี นะฮะน้ำในโลกเพิ่มขึ้นนะครับความร้อนในโลกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยท่านก็จะเห็นพัฒนา สิ่งเหล่านี้ ให้มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นฟอสซิลเนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่สำคัญทั่วโลกนะครับและฟอสซิลเนี่ย
ชาติเพื่อเป็นฐานการท่องเที่ยว และการเกษตรแบบยั่งยืน อันนี้ ยุทธศาสตร์ที่สามก็คือจัดการ ให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่ใกล้กรุงเทพนะครับ อันนี้ก็ต้องทำกันหลายอย่างหลายหน่วยงาน